น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก สมฉายาสุภาพบุรุษลูกทัพฟ้ามากๆค่ะสำหรับลูกทุ่งสำเนียงใต้บ่าววี ที่มักจะมีแฟนๆ มาขอให้ทำนั่นทำนี่ให้เสมอ ล่าสุดก็มีทั้งซื้อรถวีลแชร์ และง้อแฟนให้ เจ้าตัวจะว่ายังไงกับเรื่องนี้ไปฟังกันค่ะ
เอ่อคือเราเป็นคนที่แบบไปเจอแฟนคลับแฟนเพลงหลายรูปแบบ อ่าอย่างวันนั้นไปเจอเขาขี่รถวีลแชร์แล้วก็ต้องการรถวีลแชร์ผมก็ซื้อให้ไปงบตัวเองเกือบหนึ่งหมื่นบาท ให้กำลังใจแล้วก็มีแบบที่แฟนเพลงร้องไห้มาบอกง้อแฟนให้หน่อยให้ผมร้องเพลงให้ ผมก็ทำให้เต็มที่เลยครับเพราะว่าหลังจากลงเวทีคอนเสิร์ตผมก็จะถ่ายรูปกับแฟนคลับแฟนเพลง ทีนี้เขาก็เดินเข้ามาขอให้เราง้อแฟนให้เขาหน่อยตอนนี้ก็น่าไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะแต่รู้สึกการให้กำลังใจอะ เราทำอะไรได้เราก็ให้ไปครับ
ทำไมแฟนแฟนคลับเขาชอบให้พี่ทะเลาะกับพี่หลวงไก่อะ
<laughs> คือที่ชอบทะเลาะครับหลวงไก่มันสนุกครับ มันก็คล้ายเหมือนคอนเทนต์นั่นแหละคือเราไม่ได้ไม่ได้เป็นคอนเทนต์แต่จริงๆเราชอบหยอกกับหลวงไก่ทุกวัน เวลาเราเห็นข่าวลงอะไรแปลกๆอย่างเช่นข่าวลงว่า นักร้องนี้ นักร้องชื่อย่อนี้นี้ อ่าอะไรทะเลาะกับนุ่นซึ่ง ผมก็จะเข้าไปเม้นในข่าวนั้นแหละอ๋อรู้แล้วหลวงไก่ <laughs> ทุกข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวลูกทุ่งหรือว่าข่าวของอะไรอะไรที่มันมีผมก็จะไปแซววางไว้ว่าอ๋อหลวงหลวงไก่นั่นหลวงไก่ <laughs> หยอกกันหยอกกันเพื่อความสนุกครับ
ไม่ว่าหยอกกันสนุกสนุก
เชื่อว่าใครที่เห็นพี่หลวงไก่และพี่บ่าววีทะเลาะกันด่ากันในโลกโซเชียลก็เพื่อความบันเทิงความสนุกของ เอฟ ซี เนี่ยแหละค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย